สวัสดีครับ มาพ้อกันในคลิปนี้นะครับ
เรียน
กับบรรยากาศช่วง
ท่าน
ที่คณะทางเจ้าภาพนะครับกำลังขึ้นกล่าวเปิดงานอยู่ที่บ้านหว้านะครับตำบล
นายก
โนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
โดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรี ชัยวัฒน์รัตนคำมูล ทั้งทีมและคณะขอขอบคุณคุณนาวินคำเวียงหจก.นาวินยนต์วันนี้ เพื่อจะมานำความบันเทิงให้พี่น้องทุกท่าน ในงานกฐิน ถือว่า มาเปิดงานเปิดศักราช หรือว่ามาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านกำนันประจน ทองผาทั้งทีมงานครับ
คือบรรยากาศนะครับหน้าเวที
ขอขอบคุณท่าน
ก่อนทำการแสดงครับ
ปลัดความมั่นคง
อยู่ด้านหน้าเวทีครับ
หลายๆท่านนะครับ
บรรยากาศครับ
เรียนพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เข้ามาสู่ในบรรยากาศ
คืออยู่ข้างรถมิกเซอร์ครับ
เชิญคุณ นาวินคำเวียงเลยนะครับ ท่านนายก เทศมนตรี วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในงานเรา มาช่วยเรามาเป็นสักขีพยานมาเป็นเกียรติ ที่มีโอกาสได้มาร่วม ขอขอบคุณท่านสารวัตร ที่ ค่ายศรีพัชรินทร์นะครับวันนี้มา ทั้งทีมทั้งแขก เพื่อจะมาดูในความสงบ มาช่วยในงานกองกกุศลหรือว่ากฐินมหากฐิน คุณพ่อนรงค์ คุณแม่ประเสริฐ มีโคตร คุณบุญเพ็ง เกียงภูเขียว อีกหลายต่อหลายท่านทั้งญาติสนิทมิตรสหายพวกเรานะครับที่ได้ จัดงานขึ้นในครั้งนี้ก็ว่าเป็นโอกาสอีกส่วนหนึ่ง วันนี้ได้รับเกียรติจาก
ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะครับที่บรรยากาศ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สถานที่ที่คับแคบมากครับ
ทราบว่ามาหลาย310 ชีวิตพนะ
ด้าน หน้าด้านหลังจะเป็นถนนคอนกรีตถนนที่
หมดงัวเป็น 3 โต
พี่น้องต้องใช้เป็นสถานที่
เยอะ งานนี้ก็เป็นโอกาสอีกส่วนหนึ่งที่พี่น้องครับบรรยากาศ
เป็นเส้นทางที่ใช้ เดินทางเป็น
รู้สึกว่า
ประจำแต่ว่ามื้อนี้
อาจจะ อึดอัดนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ตั้งเวทีอยู่สถานที่ตรงนี้ครับ
โปร่งแล้วก็ใสแล้วคืนนี้ก็คงจะไม่หล่นลงมา
แล้วก็อยู่ด้านหน้าเวทีก็เป็น ป่าอ้อย
เพื่อเป็นการให้พี่น้องทุกท่านครับเชิญครับ
ซึ่งในระยะที่
ท่าน
บ่ไกลกับเวทีครับ
สหสารวัตรทหาร เจ้าหน้าที่ หลายๆฝ่าย ท่านกำนัน ประจนทองผาก็เดินทางมาด้วยทั้งทีมทั้งคณะนะครับ
นี่คือบรรยากาศมื้อนี้นะครับก่อนที่เจ้าภาพกำลังกล่าวเปิดงานครับนี่คือทาง ด้านหลังเวที
ทั้งทีม
ด้านหลังรถมิกนะครับ
เชิญคุณนาวินคำเวียง
ที่พี่น้องต้องเดินทางเข้ามาชม
เชิญท่าน
ก็จะเป็นบูธกิจกรรม
นายกเทศมนตรี
ทาง
ตำบลกุดกว้าง
ทีมงานสปอนเซอร์แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ
เขตเทศบาลตำบลกุดกว้าง
ด้านทาง
คุณชัยวัฒน์ รัตนคมูล เชิญนะครับทั้งทีมเลยนะครับ วันนี้ ยืนยันได้เลยว่าการบันเทิงความสนุกสนาน ร่าเริงที่จะเกิดขึ้น อยู่กับ พี่น้องทุกคนนะครับ
ทาง เจ้าภาพนะครับกับ ทีม
จะให้ท่านนายกนะครับกล่าวสักนิดหนึ่ง
ผู้นำ
เกี่ยวกับการในการจัดงานครับ
ที่เพิ่นเชิญมานะครับกำลังสิมากล่าวเปิดงานครับ
ครับ กราบเรียนท่านกำนันนะครับ ตำบลโนนทันนะครับ กราบเรียนท่าน พ่อผู้ใหญ่นะครับทั้งสองหมู่ผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ท่านชุดชลบนะครับ ในส่วนของทางทีมงานกำนันนะครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือทางเจ้าภาพนะครับคุณพ่อนรงค์คุณแม่ประเสริฐนะครับมีโคดนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับชาวตำบลโนนทันตำบลใกล้เคียงทุกท่านครับ ผมชัยวัฒน์รัตนาคำมูลครับนายกเทศมนตรีตำบลกุดกว้างครับ เมื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพนะครับได้เชิญมาร่วมนะครับในงานมหรสพ ในครั้งนี้นะครับก็ดีใจครับพี่น้องครับที่ได้มีโอกาสได้มาพบปะกับพี่น้องเมื่อนี้มากับทีมงานนะครับกับท่านนาวินคำเวียงนะครับ เลขาสาขาเลขา พรรคประชาชาตินะครับเป็นหัวหน้าพรรค สาขาประชาชาติจังหวัดขอนแก่นครับพร้อมด้วยคุณละอองดาวคำเวียงนะครับ มาเป็นทีมนะครับแต่ว่าเมื่อนี้กับขออภัยด้วยกันนะครับด้วยนะครับภารกิจการงานกระลาด้วยกันตอนเช้าก็เลยบ่ได้มาหาพี่หาน้องนะครับก็เลยได้มาตอน พบปะกับพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับ อุปสรรคหลายกันครับพี่น้องครับทั้งที่นะครับพระเจ้าภาพนะครับก็ ตั้งวันเวลานะครับ จ้างคณะนะครับ ปีกว่าๆนะครับส่วนจะได้มานะได้การแสดงกับพี่น้องนะครับ พอมาถึงเวลานะครับเมื่อนี้กับมีฝนตกนะครับถึงพายุเข้า เป็นอุปสรรคกันจริงครับแต่ว่าพี่น้องนะครับหลายๆท่านนะครับด้วยบุญกุศลนะครับที่พี่น้องทำมานะครับ กับมาร่วมกันนะครับที่ทางเจ้าภาพเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับเพื่อที่จะให้กฐินครั้งนี้สมบูรณ์ไปด้วยดีนะครับใกล้จะถึงมือทอดนะครับค่ำคืนนี้เราก็ได้มาร่วมสังสรรค์กันนะครับนี่คือในส่วนของสายบุญนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุปสรรคไม่เป็นปัญหานะครับในเมื่อเขาตั้งใจทำบุญแล้วบุญส่วนนั้นเขาทำไปก็กลับมาหายังพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะ ทางตัวผมกับทีมงานนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางเจ้าภาพและก็ทางคณะนะครับทางกำนันทางชุดชลบทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจสหนะครับอำเภอหนองเรือนะครับหรืออปพรทุกท่านนะครับที่มาร่วมก็ขอให้งานในค่ำคืนนี้นะครับราบรื่นไปด้วยดีขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนานะครับสำหรับตัวผมนายกสิบ่เว้าอย่างไรครับกสิขอเชิญทั้งท่าน ที่จะเปิดเป็นผู้เปิดงานก็คือท่านนาวินคำเวียง นี่นะครับ พี่น้องนะครับที่มาเบ้าสู่ฟังนะครับหรือในสิ่งใดประการใดนะครับที่จะให้ซอยเหลือนะครับก็ยินดีนะครับยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนทุกๆตำบลในอำเภอหนองเรือของเขาตลอดไปขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เรียนท่านคุณพ่อกำนันสกุลทองผาท่าน นายกชัยวัฒน์รัตนกมลนายกเทศมนตรีกวางท่าน สรบทุกท่านและก็สปอหนองเรือและก็ชุด รักษาความปลอดภัยกับผม นายนาวินคำเวียงเลขาธิการพรรคประชาชาติ กรรมาธิการร่างเสนอบัญชีรายชื่อกฎหมายเป็นหัวหน้าสาขาพรรคประชาชาติครับวันนี้ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดงานหมอลำในครั้งแรกซึ่งเป็น ครั้งแรกของอำเภอหนองเรือเขาก็ว่าได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ปลดล็อกของโควิดเรามีการ ให้นิเทศกาลครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่มาในมื้อนี้อาจจะเป็น ท่าน วัยรุ่นจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครับก็ขอให้เบิ่งด้วยความสงบเรียบร้อยถ้านั่นก็น่าห้ามน่าจะห้ามบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ให้เต้นแบบม่วนเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวน้ำร่องพ่อแม่พี่น้องถ้าเขามีการทะเลาะวิวาทกันงานก็สิจัดบ่ได้อีกในอำเภอหนองเรือของเขาเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอความร่วมมือจาก พี่จากน้องและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องขอขอบคุณเจ้าภาพท่านคุณพ่อนรงค์แม่ประเสริฐนีโคตรครับซึ่งคุณพ่อนรงค์ก็ถือว่าท่านเป็นเทวดาเดินดินผู้หนึ่งที่ท่านเฮ็ด มหากฐินครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ สามารถที่ ระดมครับเงินที่สีจ้างมหรสพมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้ในครั้งนี้ถ้ากับเพิ่นบอเป็น เทวดาเดินดินหรือเป็นคนใจบุญพ่อแม่พี่น้องกสิบ่ได้มาเบิ่งหมอลำในครั้งนี้ท่านแล้วผู้นี้ผมขอเสียงตบมือให้คุณพ่อณรงค์นะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ขอครับพ่อแม่พี่น้องให้รับชมรับฟังหมอลำแบบม่วนซื่นแบบบ้านเฮาท่านแล้วมื้อนี้ผมขอเปิดงานครับผมกราบสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณ ท่านคณะและท่านนายก ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ซึ่งได้มีโอกาสมาร่วมในงานของเรา ก็เอาไว้แค่นี้หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ทางคณะหมอลำ อ๋อให้กำนันสักนิดหนึ่งนะครับเชิญครับเชิญครับท่านกำนันครับ
ครับ แมวล่าแมวล่ามาแล้วมาแล้วว่าท่านว่า นุ่มจูเพิ่นว่าพี่น้อง ครับขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านหว้า หมู่3หมู่4นะครับ กราบเรียนท่าน นบินทเวียงกับท่าน ชัยวัฒน์รัตนกมูลนะครับท่าน นายกเทศมนตรีกุดกว้าง ท่าน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ พร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับ ท่าน มาจากมทบ23ไทยศรีเพชรรินนะครับ พร้อมกับ เจ้าหน้าที่ ตำรวจสภ.หนองเรือนะครับนำโดย ผู้กำกับหนุ่มนะครับ ชื่อซื้อได้แล้วว่าแต่ผู้กำกับหนุ่ม เราซื้อว่ากระเวียนอย่างบุผมจำบ่ได้ขอโทษขออภัยอะไรนะครับเราเป็นกันเองนะครับผู้ กำกับหนุ่มนะครับ ซึ่งมารักษาความปลอดภัยเมื่อนี้นะครับให้พี่ให้น้องได้ชมงานได้อย่างสบายนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ขอเบาจักหน่อยนะครับเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินกับพ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมมาชมงานในวันนี้นะครับ เป็นบุญนะครับเป็นบุญอย่างมหา กุศลอย่างใหญ่หลวงนะครับที่ตำบลโนนทันเฮานี่ โดยมีหมอลำคณะยิ่งใหญ่นะครับราคาเกิด นอกล่างนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในวันนี้ ก็ขอร้องนุ่งนะครับให้พี่ทุกคนนั่นแหละ ขา ลิ้นขาเมาขา จวดขาจ้าเนาะ ขอร้องนะครับให้ มีสตินะครับให้ชมงานได้ ให้มีความสนุกสนาน คือว่าเข้ามาเอาบุญมานี่นะครับมาเอาบุญ ให้ได้บุญกลับไปนะครับได้ยักเวียนกลับไปนะครับเพราะว่าทั้งเจ้าหน้าที่เป็นก็ดูแลรักษาความสงบทั้งสองข้างนะครับ แต่บ่อยากให้สิ่งที่บ่ดีเกิดขึ้นนะครับมันก็ตำบลเท่านี้ก็มีแต่สิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า จะเป็นบ้านบาเขาเป็นบ้านที่เจริญนะครับเพราะว่าจะ มีเจ้าคณะตำบลนะครับเป็นของตำบลท่านนะครับอยู่บ้านเขาแล้วนะครับสิ่งดีๆต่อไป พ่อแม่พี่น้อง ก็ภาคภูมิใจนะครับมีเยาวชนที่ดี อย่างดีๆมันก็จะดีขึ้นต่อไปนะครับ ครับตรงนี้ผมอยากว่าหลายนะครับยันเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องชม การแสดงของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอพบปะกับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้าได้ชมงานในวันนี้มีความสุขความเจริญนะครับครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณทางคณะท่านกำนัน ขอบคุณท่านนายกขอบคุณ คุณนวินคำเวียง คุณรอง ดาวคำเวียงนะครับ พี่น้องครับอยากฟังหมอลำไป
บรรยากาศนะครับ
เอาหมอลำพ่อพร้อมยังล่ะ ท่านกินเข่าไป กินแล้ว ต่อไปนี้ก็เป็นการแสดงของทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องให้เบิ่งให้ชมคนหน่อยคนหลาย ไปสร้างขอให้พี่น้องโชคดีฟังแล้วให้ม่วนด้วยครับสวัสดีครับ
ครับก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ รอบผู้เจ้าบาทหนึ่งพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องเบิ้งผู้จะน้อยสักก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง คงสิหมดแล้วพี่น้องเนาะนะครับวันนี้